お前はもう死んでいる。何？
ราคาถูกมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความเสี่ยงนะ
ความเสี่ยงแบบ100%ให้ได้นะ
เอาไง
พี่สิงห์บอกเนี่ย
พี่สิงห์เฉย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเมื่อกี้พี่สิงห์ปะ
อะไรไม่ใช่สิงห์ไม่ใช่สิงห์สิงห์ขน้องลำมามึงอะ เฮ้ยเอาดิเคอาร์นะ ไอ้ดาเมื่อกี้กูทำไมมันมาสองคน <laughs> ไอ้ดา
เอาบวกเลยบวกที่
มึงลงมาช่วยกูดิ
ลงมาแล้ว
เอาดิ
แม่งเล่นปัด
เฮียแม่งหลบกูลงมาเลยว่ะ
สวยเพื่อนเอาดิเอาเลยจะแทง
กูเล่นกันอยู่ปั๊มโรงพยาบาลอะ
แม่ปั๊มโรงพยาบาลนาทีหนึ่ง
ได้นะหัน
อยู่ไหนอะตมิ
ก่อนถึงตึกปูนอะโดน
แยกให้มันเป็น
ทีเดียว
ตายบทดีบอกโง่ก็ไม่เท่าไหร่นะ เทคนิคนอนนานปะวะเฮ้ย เทคนิคนอนนานเปล่าหรือว่านอนไว ไอ้ดามารับกูก่อน อุ้ยเฮียโดนอะไร
มันชนเฮีย
ไอสัตว์ก็5 คนอะ2 2 5ครับ
Surprise motherfucker.
เอ้านี่ไงวิ่ง
เอาดิ
ไอสัตว์เอาไปเตะกูลงรถแล้วหนีเลย
แม่งกวนตีนจัด
แต่เราบุกไม่ไหว <laughs> เรามา4 คน มันมีอาวุธกันอยู่
มันออกมาแล้วไอ้ดา ไอ้มันขับรถบัสไล่เลยว่ะมันขับรถบัสไล่เลยว่ะ
มึงเล่นมันตายแล้วเหรอวิ่ง
ตายแล้วไอ้คนถือไม้ปัว
วิ่ง
อ่ะ
จะเดินเข้าเดินออกทำไมวะ ต้องมียามไหมไอ้สัตว์ โอเค
ไอ้ดาไอ้ดา
รออยู่
ไปไอ้ดาไป อย่าตัวแม่งบ้ามาใส่กูไอ้เหี้ย
ทันเอาเลยเอาเลย
เป็นที่อะไร
โอ้โหแล้วเอาตัวเดียวกันกูอยาก
เอาแม่งดีไหม
เอา
ชอบ
กูไม่ได้เอากูเดินเฉย
เอ้าแล้วมึงไม่เห็นตัวไป
เอ้า
มันวิ่งหนีไอ้สัตว์
เออก็กูเพิ่งฟักของไอ้เหี้ย
มันวิ่งหนีตัวนั้นอ่ะมันวิ่งอุ้มเพื่อนเอาเพื่อนเข้าโรงเรียน
จะเอาเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์
เอารถไปเอารถไปด้วยเอารถไปด้วย
นั่งรถไป
อุ้มไปเลยอุ้มไปเอารถไป มาเดี๋ยวเดียวว่าเสียวชิบหาย
ไม่เล่นอะไรมาเนี่ย เอานี่แม่งก่อน
พี่ ตี
ได้ไหม
เอ้ยมันปีนขึ้นมามันปีนขึ้นมาเราเล่นได้แป๊บนึงเดี๋ยวเล่นให้
มาเด็ก
โอ้ยเฮียแม่งผมโอ้โหพี่จิ๊บ
เอาดิป๊อปปี้
เอ้ยถูกไม่ถึงเนี่ยวะ
มากลับมากลับมากลับมา
ไอ้เหี้ยแม่งตุบตับเลยวะตรงเนี้ย
ไอ้เฮียผมโดนเดินว่ะผมแพ้ปากว่ะ
ตำรวจ
ตายหน่อยเล่นหน่อย
เล่นด้วยเหรอ
ฮะ
ตายแล้ว
ตำรวจเล่นด้วยเหรอกูเห็นเป็นตำรวจกูไม่ได้อะไรเงี้ยขึ้นมาแทงกูเฉย
มันอยากปลดปล่อยเปล่าตำรวจอะ
ตีดิตีดิ
ไอ้เหี้ยกูโดนล็อกรถ
ที่ตำรวจไม่แรง
ตีมัน
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
สวยพี่ได้ผมรอดูหลังให้ เล่นหน้าไป
วีสัตว์
ไปแล้ว
ก็
เฮ้ยมันยังไม่ได้เก็บอีก ยังเก็บอยู่เลย นี่หอยอะไรโรงพยาบาล
เพื่อน
สัตว์อย่างไกล
จะช่วยเพื่อนปะล่ะ
เดี๋ยวกูไล่ไอ้บนรถ
รอให้รอปีนออกให้ ผมเล่นตัวนี้ให้
เอาปี้เอาเลยเอาปี้เอาเลย แม่งล็อกรถด้วยไอ้สัตว์
โง่
ไม่เลือกตัวว่ะโง่อ่ะ
โง่ตายไปดิไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกระจอก
กระจอกว่ะ
เย็ดเคปากดี
ผมขอบ้างนะรถอ่ะ
ไอ้ผมขอดิเดี๋ยวผมขับไปโรงพยาบาลขอ
ใจเย็นป๊อปปี้มันล็อกรถ
ว่ารถล็อกเผาดิแม่ง
อ้าว
ใจเย็นใจเย็นพี่สาวพี่ชาย ไม่ใส่เลยเหรอโอ้โหจะเกินไปแล้วโอ้โห เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิใส่เลยใส่เลย
ใส่หน้ามึงไงควาย
ใส่ไปเลย
นอนไปดิ
ลุยลุย แทงเชือกเชือก ไปตายแล้ว ไปไปขึ้นรถขึ้นรถพี่ชาย เอาไว้นั่นไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยไปตายยังไงมาได้ข้างล่างอะ
เล่นเลยเล่นกับมอเตอร์ไซค์เลย
เฮ้ยเตะมอไซค์เตะมอไซค์
กูเห็นแล้ว
โอเค
เอาแม่งดิ
ไอ้เหี้ยมันทิ้งเพื่อนไอ้สัส
ปล่อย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 
มึงทิ้งเพื่อนเหรอ
ปล่อยคนเดียวพอ
ทิ้งเพื่อนเลยว่ะไอ้เหี้ย
ก็ดูเอาเพื่อนไม่รักอ่ะดูเอา
โอ้เพื่อนมึงทิ้งว่ะไอ้สองใจเย็นนะ
มาลงฝูงเหรอเฮ้ยหลบรถหลบรถ
สารพัดช่างนอนนานปะวะเฮ้ย
มาลงฝูง
นอนนานหรือนอนไววะ
กูเอามาถูกคนปะเนี่ยไอ้ควายกูแค่บอกว่าขอกูยังไม่ได้บอกเลขเลย
พี่เอาไปรับเด็กเอ็นเปล่าพี่ดา
ยืนนั่งเรียนเหรอ
นี่ไงนี่ไงหน้าโรงเรียน
เข้ามาผิดกฎนะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกมาอีกมาอีก
เกือบตายกู
ปล่อย
เพื่ออะไรเพื่ออะไรถามว่าเพื่ออะไร
เออโง่
ไม่มันต่อยแล้วหนีเข้าโรงเรียนมันต่อเนื่องได้ดิ
โง่
ไม่อย่าไปเล่นเลยมันร้องไอ้สัส
มาเด็กไอ้สัตว์ไปฉลามไม่เฟี้ยวอ่ะเข้ามาเด็กไอ้ไฟ
โอ้กู
เหี้ยคนวัวกระทิง
เข้าได้กูเข้าไปแล้วกูก็ออกมาดิเข้าได้กูเข้าไปแล้วเนี่ย
ไอ้สัตว์เหี้ยถุง
อะไรไอ้สัตว์อะไรไอ้สัตว์อะไร
อะไร
คนก็เยอะมึงก็ออกมาดิ
อะไร
คนก็เยอะ
ก็เยอะกว่าอีกเลย
อย่าทำตัวเด็กน้อยอยู่เลย
ดูฟังเลย
ต่อยเข้าเรียน
ต่อยแล้วเอาแม่งดิสัตว์
ตัวกูไหม
มาเด็ก
แล้วโอ้เอาดิไอ้สัตว์แม่งดิพวกกูเยอะแล้วไอ้เหี้ยเอาแม่งดิเอาคุยไปดิ
ลุมลุม
โง่นะเฮ้ยมันเข้าไอ้สัตว์เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาแม่งดิเขาว่าเอาแม่ง
มีปลาฉลามเหรอไอ้เหี้ยปลาฉลามเหรอ
ปลาฉลามโอ้เหี้ยปลาฉลามเข้าหลัง
พี่อะไรล่ะทำไมล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยรุ่นพี่กูอีกโอ้ตายซะแล้วแม่ง
ไอ้เหี้ยอะไรเปล่า
ไอ้เหี้ยกูเลยดาเอง
เหี้ยอะไรเปล่า
วายพวกกันโลกหนีเข้าโรงเรียนนะหนีเข้าโรงเรียนนะตอนนี้ต่อเนื่องนะ